คุณเป็นคนหนึ่งไหมคะที่มีความเชื่อเกี่ยวกับ เรื่องของ คู่ชีวิต เรื่องของสุขภาพ เรื่องของ การเงิน เรื่องของความสัมพันธ์กับครอบครัวกับแฟนนะคะ หรือ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องใช้หลักสัจธรรมค่ะ หลายๆคนบอก เอ๊ะ สัจธรรม หลักสัจธรรมคืออะไรคะครูพี่ธันย่า หลักสัจธรรมก็คือความรัก ความปิติยินดี ความซาบซึ้งใจสำนึกรู้คุณ ความเบิกบาน ความมีความสุข อันนี้คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือสัจธรรม เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม การสิ่งสำคัญเลยที่เราเคยเชื่อเนาะว่า การที่คนที่จิตวิญญาณสูงใช่ไหม คนที่จิตวิญญาณสูงเนี่ย ในสิ่งที่พี่ธันย่าได้บอกไปเนี่ย คือคนเบิกบาน คนที่ ดูแลความสุขของตัวเอง คนที่มีจิตวิญญาณสูง แต่คนที่จะไปดูแลความสุขของคนอื่น เธอต้องทำแบบนี้ให้ฉัน เธอต้องทำแบบนั้นให้ฉัน หรือฉันต้องทำแบบนี้ให้เธอแล้ว เธอหรือฉันจะมีความสุข อันนี้คือไม่ได้เป็นสัจธรรมค่ะเนี่ย สัจธรรมที่เราทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเหมือนพี่ธันย่าเมื่อก่อน เฮ้ย แต่พอเรารู้แล้วว่า อ๋อ สัจธรรมก็คือ ไม่ใช่คนจิตวิญญาณสูงก็คือ เราไม่ได้ไปต้องไปนั่ง เป็นเขาเรียกว่า ไป แต่งนุ่งชุดขาวห่มขาว อันนี้ก็ไม่ได้ว่าคนที่เขาแต่งเขานุ่งนะ เพราะพี่ธันย่าก็เคยทำนะคะ เพื่อที่จะทำอะไร จะบอกอะไรให้ เพื่อที่จะทำให้แบบ เฮ้ย เราไปผิดทางว่ะ ให้ใจเราดี ไอการใส่ชุดขาวทำให้ใจเราดีไหม ไม่ได้นะ แต่อาจจะเกิดจากการที่เราไปทำสมาธิ การสวดมนต์มันทำให้เราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เนี่ย ทำให้เราแบบสงบจิตสงบใจนะคะ ดอกไม้สวยจัง <laughs> ดอกไม้สีชมพูสวยจังนะคะ เนี่ย ก็คือถ้าเราไปผิดธรรมชาติ ถ้าไปผิดธรรมชาติเราก็จะแบบไปคิดถึงเรื่องของ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยเรื่องของ โรค เราเกิดมานี่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงไหม แต่พอเราเติบโตมา เราก็ไปเสพค่ะ ไปเสพคนที่เขาพูดเรื่องโรค ไปดูค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไวมากในมือถือของเรานี่นะคะ คือไปเปิดดูแล้วเราก็ไปชะงักหยุดดูสิ่งนั้นแหละ แล้วก็คุณก็มีภาพติดตามาตอนกลางคืนมาคิดอีกก่อนนอนอีกติดใจมา พอติดใจมาแล้ว ตื่นเช้ามาเฮ้ยมันเป็นโรคของฉันแล้วว่ะ นี่แหละคือ เราจะเลือกรับแต่สิ่งที่ทำให้เรามีเขาเรียกว่าความรู้สึกดี อันนี้คือความรู้สึกดีนี่คือคีย์ของคนจิตวิญญาณสูงเลยนะ ดังนั้นถ้าจิตวิญญาณของเราเนี่ยยังไม่ได้ยกสูง เราก็จะโดนเจ๊กลากไปไทยลากมาที่เขาพูดกันแบบว่าพูดแบบให้เราแบบว่าขำๆบ้างแต่มันเป็นเรื่องจริงนะคะ จะโดนคนโน้นคนนั่นคนนี้ลากไปหาความทุกข์ตลอดเลย ถ้าเราอยู่กับความคิดที่เป็นสัจธรรมความคิดเราต้องมีความคิดเที่ยงไงอ๋อสิ่งนี้มันจริงหรือเปล่าที่เขาพูด เราต้องเอามาคิดก่อนนะคะ ไม่ได้เชื่อไปทุกอย่างเลยเนี่ย สิ่งที่ ทำให้คุณเป็นคนที่จิตวิญญาณสูงเราฝึกได้นะคะพี่ธันย่านี่ก็คือ ถ้าเราไม่ฝึกในบ้านเราที่โรงพยาบาลนี่มีจิตเวชใช่ป่ะหมอจิตเวชใช่ป่ะที่บ้านเราในบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นคนที่มีแต่คนคิดลบคนเครียดคนกุ้มคนเอะอะบะเทิงคนโวยวายคนที่อารมณ์ร้อนอันนี้บ้านเราก็เป็นบ้านจิตเวชเหมือนกันดังนั้นคนที่จะฝึกจิตฝึกใจก็คือตัวเราเองค่ะที่รักคนที่จะฝึกจิตฝึกใจก็คือตัวเราเองที่เราต้องฝึกเพราะอะไรคะการยกระดับจิตเราไปยกของคนอื่นได้ไหมอ่ะไม่ได้นะคะแม้จะรักกันขนาดไหนเป็นพ่อแม่ลูกกันเรามีหน้าที่ยก จิต มหาปัญญาของเรานะคะจิตวิญญาณของเราขึ้นแต่ถ้าเราไม่ยกเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้ต้องไปหาหมอจิตเวชหรอกเราเป็นอยู่ที่บ้านแล้วนะคะเพราะว่าเกิดจากการอะไรไปผิดธรรมชาติการบ่นว่านี่คือไปผิดธรรมชาติแล้วจ้าทำให้ดึงเราลงไปอยู่ที่ นรกบนดินคือร้อนอะ <laughs> อะไรที่มันร้อนคุณก็รู้อยู่จริงเปล่าว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่าอยู่กับธรรมชาติเนี่ยคุณต้องนำพาตัวเองค่ะไปเดินสัก5 นาทีนะคะถ้าเดินตอนเช้านี่อารมณ์คุณเปลี่ยนเลยเพราะว่าคุณจะเห็นความมั่งคั่งเห็นนกเห็นผีเสื้อโอ้พี่ธันย่านี่แบบว่าตื่นเต้นมากเลยแล้วเพิ่งรู้ซึ้งนะคะขอบคุณจักรวาล confirm ค่ะ456นะคะเพิ่งรู้ซึ้งว่าเฮ้ยฉันเนี่ยเป็นคนที่คิดอะไรมันได้แบบนั้นเว้ยแล้ว ตอนที่เรายังไม่ได้มีสติระลึกรู้หรือยังไม่ได้ตระหนักรู้ยังไม่ได้รู้เท่าทันความคิดเนี่ยเราก็จะคิด เขาเรียกว่ามีหยินกับหยางใช่ไหมมีดำกับขาวคือมีมืดกับสว่างเนี่ยเหมือนกันมีพระอาทิตย์ตกมีพระอาทิตย์ขึ้นเหมือนกันเมื่อเรายังไม่ได้ตกผลึกทางความคิดเพราะว่าเราคิดเร็วมากคิดไวมากใจไวมากหัวร้อนไวมากเนี่ยมันก็ทำให้เราไม่ได้อยู่กับ ธรรมชาติเมื่อใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึก ไม่สบายใจคุณกลับมาที่ตัวเองกลับมาที่หัวใจตัวเอง คุณนั่งสมาธิแล้วจูนจิตกับหัวใจนะคะใครที่ยังจูนจิตกับหัวใจไม่เป็นก็จูนจิตของเรานั่งสมาธิหายใจเข้าลึกๆปล่อยออกยาวก่อนนะคะถ้าอยากแบบว่าหายใจเข้า ลึกปล่อยออกยาวหายใจถ้าสมมติเหมือนกับคุณถอนหายใจอ่ะอันนั้นคือการหายใจเอาพลังงานลบออกหายใจแบบถอนหายใจ นี่คือเอาพลังงานลบออกแต่ถ้าจะหายใจให้ออกซิเจนเข้าไปในร่างกายก็หายใจเข้าลึก ค่อยๆผ่อนลมหายใจแผ่วเบาทำแบบนี้1นาที2นาที3นาที ทำ1นาทีดีนะคะทำ2นาทีดีมากทำ3นาที ดีสุดๆ ดีเลิศชนะเลิศนะคะ ชนะใครชนะใจตัวเองนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้อยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าคนที่ไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ยไปผิดธรรมชาติจ้า บางทีเขาก็ คือคนส่วนมากแล้วก็มากเกินไปที่ไม่รู้ตัวนะคะเนี่ยเราทุกคนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า limited edition หนึ่งเดียวในโลกของเรา ซึ่งไม่มีใครเหมือนเราเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปด้อยค่าตัวเองกันด้อยค่าตัวเองอยู่ที่ไหนคะ ไปอยู่แดนโน้นแล้วค่ะ แดนที่อยู่ข้างล่างแล้วค่ะนะคะ ร้อนนะ <laughs> คุณต้องนำพาตัวเองมาอยู่แดนบวกนะคะ สวรรค์บนดินคืออะไรคะ สวรรค์บนดินคือพรหมวิเศษที่คุณทุกคนมีอ่ะแต่คุณไม่ได้ใช้พรหมวิเศษเท่านั้นเอง พรหมวิเศษก็คือความคิดที่พิเศษที่วิเศษ ความคิดดีเลิศ ความคิดประเสริฐกับตัวเองก่อนนะ เมื่อให้ตัวเองได้แล้วนี่คือการเติมเต็มตัวเองที่รัก อันนี้คือสัจธรรมจิตวิญญาณที่ขั้นสูงเลยที่เราทุกคนมันต้องมาจากเบสิกก่อน <laughs> พี่ธัญญาจะพูดไวอีกแล้ว ต้องพอตื่นเต้นแล้วจะพูดไวอ่ะต้องมาจากเบสิกก่อนจริงป่ะ เมื่อเราพัฒนาความคิดอารมณ์ ความรู้สึกของเราขึ้น เราก็กำลังยกระดับจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้น คุณก็เมื่อคุณมีความรู้สึกอะไรในใจ สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นได้เกิดขึ้นแล้วในโลก3มิตินี้นะคะ แล้วเราทุกคนเนี่ยกลับมาดูแลความสุขของตัวเอง เราทุกคนต้อง กู้นะคะ กู้ชีวิตติดลบของเราให้ขึ้นมาด้วยการใช้ พลังจิต จิตวิญญาณของคุณ ความคิดของคุณ เยียวยาตัวเองแล้วก็ยกตัวเองขึ้นมาค่ะ เพราะว่าคุณทุกคน เป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จ ตั้งแต่เกิดแล้ว คุณยังหายใจอยู่เนี่ย คุณยังอยู่กับคนที่เขา ขัดคุณตลอดเลยนะคะ เขาปัดแข้งปัดขาคุณตลอดเลย แล้วคุณยังอยู่ด้วยมีความคิดของตัวเอง แม้จะครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่ง นี่คือดีมากนะคะ ประเสริฐมากนะคะ เราทุกคนค่ะ เป็นผู้ที่สำเร็จมาตั้งแต่เกิดแล้ว แต่เราต้องมาจูนนะคะ จูนกับมหาปัญญาหรือ Higher Self ของคุณค่ะ คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาการเงิน ความรัก ความสัมพันธ์ ครอบครัวนะคะ การงานทุกอย่างด้านจิตวิญญาณเนี่ยคือได้หมดเลยนะคะ รู้สึกยุงตัวผู้จะมาหอมแก้ม <laughs> เนี่ยคือสิ่งที่เราทุกคนเนี่ย คือมันไม่มีใครทำแทนกันได้จริงป่ะ เราจะให้พ่อแม่ของเรา หรือใครที่ตกหลุมพรางของการที่จะทำให้คนอื่นพอใจ มันจะทำให้เราเป็นคนที่ จิตของเราเนี่ยคือจะแบบว่าตกวูบลงไวมาก เพราะอะไร เราไม่สามารถ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่มีความสามารถจะทำให้ใครพอใจได้ คนที่จะทำให้เราพอใจคือเราพอใจตัวของเราเอง คุณจะทำให้ใครก็ช่างพอใจเขาพอใจประเดี๋ยวนึงนะคะ เวฟเดียวนะคะ เหมือน ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นเนี่ยแค่นั้นเองนะคะ แล้ว คนทุกคนต้องรับผิดชอบความพอใจของตัวเองค่ะ บางทีเราไปผิดทางกันมาเยอะเนาะเราก็แบบว่าเหมือนกับ บ้านของเราเป็นจิตเวชอะคุณเปลี่ยนได้ คุณแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ ด้วยการเปลี่ยนตัวคุณเอง แล้วปล่อยคลื่นพลังงานดีๆ ชื่นชมเขาในใจก่อนก็ได้ ชื่นชมเขาในใจก็เหมือนการปล่อยคลื่น เขาเรียกว่าจิตวิทยาสายขาวที่จะทำให้ทุกคนสว่างไปตามที่คุณคิดค่ะ คุณคิดสิ่งไหนมันได้สิ่งนั้นอยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าคุณ มีพลังวิเศษ ซึ่งคุณก็ยังไม่เคยใช้จริงป่ะ เมื่อรู้แล้วเอาไปใช้ค่ะ เอาไปฝึกค่ะ เอาไปฝึกได้ ทุกลมหายใจเลย ยิ่งฝึกยิ่ง